สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หกสิบแปดนะครับข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าประกาศชัยขององค์ผู้ทรงฤทธิ์นะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องของพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ มีชัยชนะ เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอการอวยพรของพระองค์เจ้าเหนือพระวจนะของพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและเข้ามาทัศนคติถูกต้องขอบคุณพระองค์เจ้าขอพระองค์เจ้าให้พระวจนะเหล่านี้หนุนใจของหลายอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ผมอยากจะอ่านนะครับจากข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นะครับองค์เจ้านายประทานถ้อยคำพวกผู้หญิงที่ประกาศข่าวดีก็เป็นกลุ่มใหญ่ประกาศว่าบรรดาพระราชาของกองทัพทั้งหลายพวกเขาหนีไปพวกเขาหนีไปผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านก็แบ่งของริบกันแม้ท่านนอนอยู่ท่ามกลางคอกแกะปีกนกพิราบก็อาบเงินปีกของมันอาบด้วยทองเนื้อดีเมื่อองค์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงกระจายพระราชาณที่นั่นหิมะก็ตกลงบนภูเขาสันโมนพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงการประกาศชัยชนะของพระองค์นะฮะตรงนี้จะมีชื่อที่โผล่ขึ้นมาก็คือสันโมนสันโมนนั้นแปลว่าร่มเงาที่มืดมิดใกล้กับเมืองเชเคมเป็นภูเขาอีกภูเขาหนึ่งไม่ได้สูงนักปกติแล้วภูเขาที่นี่เนี่ยไม่ค่อยมีหิมะตกเยอะนะแต่ว่าถ้ามันตกเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยก็จะเป็นที่น่าจดจำและตอนนี้กำลังพูดถึงเหมือนกับว่าหิมะเนี่ยมันตกแล้วกระจายไปตามจุดต่างๆนึกถึงภาพเวลาที่หิมะตกมาเสร็จแล้วมันก็จะไปกองเป็นหย่อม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 อยู่นะครับ มันก็จะกลายเป็นภาพของคนเหล่านั้นนะครับที่พระเจ้าทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปเหมือนกับหิมะที่อยู่กองกระจัดกระจายเหล่านั้นนะครับตรงนี้พระคัมภีร์กำลังบอกอะไรกับเราอันที่หนึ่งครับพระองค์ประกาศชัยชนะของพระองค์นะครับประกาศแก่คนที่อ่อนแอ จากพระคัมภีร์ตรงนี้ในข้อ สิบเอ็ด สิบสอง เราจะเห็นว่าพระองค์ได้ประทานข่าวชัยชนะให้กับพวกผู้หญิง นะฮะพวกผู้หญิงอยู่ที่ไหนครับเขาอยู่ที่บ้านเขาไม่ได้ออกไปรบ นะแต่พวกผู้หญิงอยู่ที่บ้านผู้หญิงที่รอข่าวดีจะเกิดขึ้นจากการรบในแนวหน้าประกาศนั้นก็กลับมายังผู้หญิงที่เป็นผู้อ่อนแอทั้งหลายแล้วขอบคุณพระเจ้าในตรงนี้ก็คือว่าชัยชนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับ เวลาที่พระองค์ประกาศพระองค์ไม่ได้ประกาศให้กับคนที่ออกไปรบเท่านั้นแต่ประกาศให้กับทุกๆคนโดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่แนวหลังที่เป็นพวกผู้หญิงพวกเด็กที่อยู่ที่บ้านแล้วเขาก็จะพูดกันต่อต่อไปว่าตอนนี้ พระราชาของที่นั่นที่นู่นหนีไปหมดแล้วจะสังเกตว่าทำไมผู้ผู้หญิงจึงต้องเป็นคนประกาศครับโดยวิสัยเนี่ยผู้หญิงก็ชอบพูดมากอยู่แล้วเนี่ยโดยปกตินะครับนอกจากบางคนอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะแต่ว่าผู้หญิงก็จะไปพูดอยู่แล้วแล้วก็ข่าวก็จะไปเร็วมากนะครับในสำหรับพวกผู้หญิงตอนที่มีเลียมได้นำข่าวของการข้ามทะเลแดงของพระเจ้าไปกระจายก็รวดเร็วมากครับนะฮะเช่นเดียวกันตอนที่ดาวิดกลับมาจากการสู้กับฟิลิสเตียผู้หญิงก็กระจาย ข่าวไปทั่วเลยครับนะฮะดังนั้นเองเนี่ยนะครับข่าวประเสริฐของพระเจ้าหรือข่าวดีของพระเจ้านั้นถูกกระจายไปอย่างทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่แนวหน้าหรือคนที่อยู่แนวหลังโดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่แนวหลังซึ่งเยอะกว่าเขาจะได้รับกำลังใจต่อไปอันที่สองครับนอกจากประกาศแล้วก็ประทานพรครับพระคัมภีร์บอกว่าผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านก็ได้แบ่งของริบกันพอชัยชนะเกิดขึ้นไม่ใช่พวกแนวหน้าเท่านั้นที่ได้รับพรพวกอยู่แนวหลังที่อยู่ที่บ้านที่เป็นกำลังใจพวกเขาก็ได้รับพรด้วยกันโดยการที่เอาของที่ไปรบมาเนี่ยครับเอาที่ชนะมาก็เอามาแบ่งเอาของริบมาแบ่งกัน และพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าแม้พวกท่านจะนอนท่ามกลางคอกแกะเพราะว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องเฝ้าฝูงแกะพวกนี้ออกไปรบไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นคนที่อ่อนแอทั้งหลายด้วยออกไปรบไม่ได้พวกนี้สนับสนุนอยู่ข้างหลังแต่พรเวลามาเกิดขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าปีกของนกพิราบก็อาบเงินอิสราเอลเปรียบเหมือนนกพิราบปีกอาบเงินหมายความว่าไงครับพวกเขาจะอุดมสมบูรณ์และพระเจ้าจะอวยพรพวกเขามากมายและกันเองพระเจ้าก็จะประทานพระพรทั่วหน้ากับเขา ชัยชนะของพระเจ้าพระองค์ต้องการประกาศให้กับทุกคนรู้ว่าพระเจ้ามีชัยชนะแล้ว และพระองค์ไม่ได้ประทานแค่ชัยชนะแต่พระองค์ประทานพรให้กับทุกๆคนที่ติดตามพระองค์ด้วยดังนั้นเองเมื่อเราติดตามพระเจ้าพี่น้องที่รักครับ ชัยชนะเวลาเกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะคนที่ออกไปรบแต่ทุกคนได้รับพรจากพระเจ้าร่วมกันดังนั้นเองเมื่อพระเจ้าประกาศชัยชนะมาอย่างคริสตจักรของพระองค์ให้เรายินดีด้วยกันครับและมีส่วนที่จะสัตย์ซื่อกันสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเพราะพระเจ้าประทานชัยชนะให้กับทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะกลุ่มชนเท่านั้นขอบใจพรครับอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์เจ้าเมื่อพระองค์ประกาศชัยชนะนั้น คนที่ไม่ได้ออกไปรบ บรรดาผู้หญิงบรรดาคนที่เลี้ยงแกะ ก็ได้รับพระพรจากสิ่งเหล่านั้นด้วยให้คนหลายตระหนักในจุดนี้เสมอว่าข้าหลายเป็นกายของพระเยซูคริสต์ข้าหลายเป็นประชากรเป็นประเทศของพระองค์และเมื่อข้าหลายได้รับใช้พระเจ้าและเกิดผลมากมายพระพรนั้นก็ยังมาถึงทุกๆคนเช่นเดียวกันจึงอธิษฐานขอพระองค์เจ้าให้ข้าหลายตระหนักถึงการเป็นส่วนหนึ่งของประชากรของพระองค์เจ้าและเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้อยู่เสมออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญพรครับ